ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมว่าสิไปหาเลาะเบิ่งเห็ด เขาว่าเห็ดระโงกมันออก ลองไปหาเบิ่งมันสิหมานบ่ครับ ครับไปเบิ่งครับ รถคนมาหาเห็ดจอดเต็มป่าเลยอืมคุณนะครับ คนเต็มป่าเลย ได้บ่ครับโอ้บ่บ่ได้เลยได้ได้หลายบ่นะใส่เบิ่งโอ้ขอถ่าขอถ่ายลงคลิปเลยเด้อโอ้ได้ตัวนี้
มาส่องกลางคืนตัวนี้ได้แบต
อืม เนาะนี่นะกลางคืน
จ้า
เมื่อวานนี่ลงเฟซไปคือว่าได้หลายเด้ใส่เบิ่งเฮ้ยมันบ่ใครออกแล้วมันสิเศร้าออกแล้วบ้าง
นี่มึง มันมันออกเมื่อวานแล้วเมื่อวานมันออกเยอะ มันมีมาเช้าแล้ว
เออ เดี๋ยวเบิ่งครับรถคนมาหาเห็ดจอดเต็มป่าเลย
เอาถุงไปมันอยู่โอ้ได้เฮ็ดเพิ่งอันนี้นะพี่เออมันออกแต่เช้า
อืม เห็ดหยัง
นี่ไหม
โอ้เห็ดเผิงอืมใช่ครับได้บ่นี่อืมได้พ่อได้แกง ขอทายเลยครับอืมเดี๋ยวสิออกคลิปพันบาทหน้ากดเบิ่งได้เด้อ
ผมบ่เคยเล่นโทรศัพท์
บ่พาดคนมาหาเห็ดยังหลายเลย
ได้นี่
ไป
เออนั่นนี่นี่มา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 
ไปเบิ่งนะครับ
มึงของเขาก็ได้แต่ของเขาบ่ได้
โอ้ได้หลายอยู่ เมื่อวานได้หลายอยู่บ่
ว่าไหนดูเขาเทละคนละกะตาคนละกะคุ
เมื่อวานหนูบ่ได้ เขาให้นี่ เขาแบ่งให้โตบ่ได้
อ่าคนละกะตา อืม
มึงมาเก็บเห็ดเขาแบ่งให้กินนี่
<laughs>
ดูบ้านข่อยก็ได้ซับดีแหละเพราะข่อยบ่ได้ดอก
เออ อ๋อ
เห็ดปวกก็ออกตัวนี้นี่
อืมเห็ดปวกเรื่องออก
เฮ้ยมื้อนั้นแฮกได้ดิ
สิ
นะ
ดอกทับพี่
เมื่อวานก็ได้
ขาพี่
อืม
เต็มคุกลองนึงดังก็เต็มคุกไหม
อีเห็ดปวกนะ
อ๋อ
จ้ะ
เออโอ้ก็ประกันมันเหยื่องเอาปานไหนก็ยังได้
แม่นแล้ว
นี่
ซ้ำ
เพิ่นเอาเอา
ได้แบตอยู่ข้างหลัง
เพิ่นเอาแบตมาซองกัน
โอ้ยพวกบ้านละหาน่ะได้เต็มกล้าเลยบ่ทันได้ออกมา
มื้อนี้นะ
จ้าอยู่ในป่าเลยบ่ทันได้ออกมา
เขามาแต่เช้า
อืม
เขามาแต่เช้ากันนี่
บุยใจบุ
มันตั้งเดี๋ยวออกมาไม่พอมันอยู่ไหม
เดี๋ยว ขอถ่ายหน้าปกเลย
ส่องใกล้ๆ
นี่แหละครับ อันนี้บ้านในกองครับมาพอกันกับหมู่เพิ่นพอดี
เอาตายให้เบิด
เลยขอทายเพิ่น
ขอตายเจ้าของบ่ได้เนาะ
ครับ
ได้เพชรงานอยู่ใจนะ
กองได้
บ่ อยู่บ้านกัน
ไปจะได้โควิดวะติ
ครับคลิปนี้จบซ้ำนี้เด้อครับ
เห็นงานอยู่มันก็ไปสมัครเนาะอย่างเนาะ
ก็ฝากกดติดตามกด กระดิ่งให้พันบ้านแน่นะครับครับสวัสดีครับ
จ้ะ
อะไร
โอ้ลูกอยู่บ้านไหนครับนี่ขอสัมภาษณ์เนี่ย
บ้านพวงบ้านพวง
บ้านพ่วง
ครับ
ป้าดพี่น้องเพิ่น นี่เพิ่นได้เห็ดไหม
<laughs> เฮ็ดบ้านพวง ในค่ายทหาร
เห็ดเผิงขม
เออ
เห็ดละโงกก็มีครับนี่
เออ เฮ็ดไอ้
เห็ดผึ้งอันนี้นกยูงผึ้งนี่น่ะ
นกนกยูงนกอะไรนกยูง
โอ้นี่จับให้ผม
นกยูง
เยอะ
เบิ่งนะครับโอ้ เห็ดเผิงขานกยุงป้าได้เต็มตาเลยครับ
<laughs>
พี่น้องมาเก็บด้วยเนี่ย
เจ็บปลาเลย
บ้านกรมคะนิ่งครับ
บ้านทหารค่ายทหารกบนิ่ง
ตามค่ายทหารนี่ ป้าเต็มตาเลย
<laughs> วันบ้านไปทิ้งทิ้งดักดัก
ครับ โอ้หมานเนาะ
ผม <laughs> โอ้คนทักคนมาเยอะนี่โอ้
ครับ
คน
ตั้งแต่
คนมันส่องตอนคืนน่ะ
มืดๆนู่นก็ซ่องได้ตั้ง
บ่
เห็ดละโงกน่ะก็ได้ตั้งเยอะ
เออ เขาเต็มเต็มช่าง
โอ้ได้เห็นละโงกยักษ์หลาย
จ้ะ
เขาเขามาตอนคืนเขาเอามาส่องนะ
ครับ โอ้ครับครับ
เอาไปชายมาส่องเอา
ครับผม
มาก็เขา
แก่แล้วกลัวมัน
ได้ครึ่งแล้ว ได้
ครับ
เราก็เจอเลยเนาะอันนี้น่ะ
ครับ
เช้าเข้าไปแล้วหลายรอบแล้ว
มื้อเช้าผมไป โคก ตะวันคนเต็มป่าเลย
โอ้
คน
คนหลาย
โอ้
เมื่อวานนี่เขาลงเฟซได้เห็นละโงก
โอ้
บ้านนี้คนไปหลาย
ว่านนะ
ครับผม
โอ้ โอ้เดี๋ยวนะ
ครับเดี๋ยวผมสิลองไปหาเมืองเพื่อเพื่อสิหมาน
เออเดินไปเดินโร
<laughs> ครับผม
ไปนี่
ครับ
ครับครับ
ครับผม ครับพี่น้องครับอันนี้มาปลาไม้ด้วยครับ ไปปลาบ้านโคกะวันคนมันหลายโพด ไปเห็นละโงกมาสองสามดอก อันนี้ผมมาปลาบ้านพ่วงครับติดกับค่ายทหารนะครับนี่ ลองรอหาเบิ้งเพิ่นว่าผมเห็นบ้านคนบ้านพ่วงเพิ่นหาว่าหัน ได้เป็นกระต่ายไหมครับ เห็ดผึ่งขานกยูงเครื่องเห็ดขม เครื่องเห็ดละโงกเพิ่นได้ไป อืม คืออยู่ครับ นี่นี่ เห็ดผึ่งขมครับ ที่หมานคือหมูเพิ่นบ่ หมูเพิ่นได้คือเต็มได้เต็มตา นี่ครับคืออยู่อู้ดอกใหญ่ อู้ อุ้ยหัก หักจ้อย ครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับอู้ดอกใหญ่ดีแต่ว่า นี่ครับ นี่ มือนี่ดอก พ่อดอกใหญ่ นี่ครับ หาเบิ่งอีกก่อน โอ้ยเกือบเหยียบ <laughs> โอ้ยยายไหม ยายไหมหมานบ่ นี่เห็ดเพิงขมดอกใหญ่ๆงามๆแหม เออ ไป บ้านโคกะวันเห็นเขาลงเฟซเมื่อวานนี่ เห็นเขาได้เห็ดโลโงกหลาย ไปล่องเบิ่งนั่นบ่คือสับ นี่ ได้อยู่ครับ คือบ่เท่า
ตามดอกยังไง
นี่ดอกงามตัว นี่ไหม
อืม
เห็ดปลาฟังนี่ดอกยังไงมีเห็ดเผิ่งขมเนี่ย
เออ ดอกใหญ่
สิได้หูแล้วบาดนี้
อืมอย่าเสือยายหนอมมันมันบอกออก
นี่นี่นี่
ทางน้องคนละ
อืม
เขาก็ไปทางน้อง
นี่นี่นี่ ยังงามเลยครับนี่
มาเสือคนร้ายกับบ่ดีเนาะ
เห็ด เห็ดเผิ่งขานกยุงบ่นี่ตัวนี้ขายาว <laughs> แม่นบ่เฒ่าเห็ดเผิ่งขานกยุงบ่นี่
เห็ดขม
คือขมเห็ดขม ก็ขายาว
จะบุหูติ
บ่ฮู้แล้วว่าเซียนเห็ดคือเจ้าเนาะ
บ่ได้ไปส่องกระตาก็เดียวนึง
สอง นี่ พี่น้อง เออป้านี่พอได้อยู่ครับ ยัง เห็ดเลื่อยอยู่ ป้านี่ โอ้ตัวนี้เน่า โอ้โดน เออนี่ดอกหนึ่ง นี่ครับ ก็พอได้อยู่ นี่ครับดอกหนึ่ง นี่อีก เออถ้านี่ดอกงามๆตัวเห็ด ดอกสีตรงๆใหญ่ๆอยู่ เกือบ เออเกือบเฮาบ่มาเนาะ ลองเบิ่งว่ามาโคก โคกค่ายทหารเพื่อมันออกออกอีหลีว่ะ ออกจนสิเซาออกเหรอ ลางคนเขาก็บ่กินกันเนาะ เพราะว่ามันขม อืม แล้วอย่างเราเราก็ชอบแหล้ว อืม อืม ลวกส่ง ก็ได้ก็ลวกส่งไปให้ลูกกินเถาะ อยู่ตนกรุงเทพอยู่กรุงเทพกรุงไทย มันแพงอยู่กรุงเทพ โอ้ อันนี้เห็ดเผิงหยังน้อ เห็ดหยังน้อครับนี่ โอ้ เห็ดตะปู กินบ่ได้ครับ มันเบื่อ อืม โอ้ เห็ดหยังน้อครับนี่ เบิ่งก่อน โอ้ เห็ดเผิ้ง เผิ้งเขา เห็ดเผิ้งเขา
เห็ดขมเห็ดบ่ขมก็ได้
เห็นแล้วบ่ยาย
เห็นดอกเดียว
บ่ เห็นดอกเดียว นี่เห็ดเผิ้งขม พี่น้อง
เห็น
นี่
เห็นดอกหนึ่งแต่มันใหม่อยู่
อืม นี่อีกดอกหนึ่ง
มันดอกออกใหม่ๆก็ไอ้นี่
อืม โอ้ ตัวนี้เน่าแล้ว บ่ หมู่เพิ่นจั่งใดหาหมานแต่ตายาย ตายายบ้านพ่วงนะ เออ ไสน้อเห็ดน้อ คือ คือเห็ดปวกแท้วะ แม่นบ่ นี่ครับ เออ เห็ดปวกอีหลีครับ ไสน้อหมู่ คือเห็นดอกเดียวพอวออยู่ ไสหมู่ น้อ เออ นี่ครับ เห็ดเผิ้งขม โอ้นี่ครับพออีกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง ครับ เก็บขาปลอม นี่ครับ เห็นเรื่อยๆอยู่ นี่ครับ ครับพี่น้อง นี่ครับอีกดอกหนึ่ง นี่ครับ นี่ ข้าได้ยังสี่ของนี่ แซ่บ ดอกมันจุ่มๆ ปุ่นกากะห้อง นี่ครับพี่น้อง นี่จักดอกวะ หนึ่งสอง เห็นสามดอกครับ หนึ่งดอกหนึ่ง อืม นี่ครับดอกงามๆ อืม สามดอกงามๆครับ หมูได้สุกรก็ไปใส่น้ำคุยายไม้แล้วแหละ หาเบิ่งอีกก่อน อู้ยุงก็หลายๆพี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ็ดหยังเนาะครับนี่ เบิ่งก่อน โอ้เห็ดนี่บ่เอาดอกเห็ดเขาเอิ้นเห็ดนกขุมนกทาบ่ ไปไปต่อครับ นี่ครับพ่ออีกแล้วครับ สามดอกติดกันเลยครับ หาอีกต่อครับ หมันด้วยนี่ พาที่เห็ดเผิง
มันอยู่เห็นเห็นเหลืออยู่นี่
เห็ดเผิงขานกยุง เออ โอ้งามอยู่ โอ้คือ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 
เห็ดเพิงคมน้ำ เพิงขาหนุ่มน้ำเพิงคมน้ำ
เออ คืออยู่คืออยู่ โอ้ดอกงามงามทับนี่แหล้วกำลังแสบนี่
อืม พอได้ต้มอยู่
อืม แมน
ไม่ใช่ยังอยู่
โอ้ ดอกงามแท้เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งนี่โอ้ ดอกงามเลย ดอกไงเนาะ
มันบาน
โอ้ไม่ใหญ่หมานตัวนี้เมือน เออดอกงามแท้ เห็ดเผิงขานกยูงเออ
น้องนกยู ง คือคนยุ่งเลยล่ะนะ
อืมยางงามเลย
ได้บางทอง
อืม ตัวงามลายสีงามเลยวะ
ได้สกอต
เออ
ให้ลูกมัน
โอ้พี่น้องเขาได้เห็นน้ำเขา เห็ดเผิงขานกยุง นี่มาเด้อขวดเลย ไปต่อครับ เคลียร์เบิ่งเพื่อมี เพื่อมีจุ่ม โอ้งาม ดอกงามเลยวะ
เคลียร์ออกมาเลยใส่ เคลียร์ขาดออกมาก่อน
<laughs> ขาดเลย
เดี๋ยวมันไหนปุ๊บ
อืม เออ เออ
หุ่นดอกหนึ่งนี่
เออไม่ไงตาดีแต่ว่า
นี่
เออ ตา กับพ่อมูเพิ่นได้หลาย
เบิ่งดูมองดูมองดูมองดู
เพิ่นมาก่อน เพิ่นเกิดพอพอเอาจังว่าแหละ
อืม
นี่ครับ มันคือการโทษเกือบย่างเตะเอา
อืม
<laughs> ย่างขามมาแล้วว่าหัน นี่ครับ
เออเดี๋ยวให้จะตีนี่แม่
อืม
แต่ว่ามาหลังมูล
เออคืออยู่ครับเริ่มได้แน่ละ
เออ
อืม
เริ่มคือหักว่าเห็นเป็น
นี่ครับดอกนึงนี่ พี่น้องว่าใบ สีคือใบไม้บ่ ผมยางขามไปเลยนี่โอ้ย
อุ้ยอุ้ย แข่งคนแล้วมั้ง เพราะยังกะกักบ่เห็นเด้อ
เออ นี่ครับพี่น้อง เห็นอีกแล้วเห็ดเผิง เห็ดเผิงอย่างน้อนี่เนาะ ต้องเอาไปให้ เซียนเห็ดเบิ่ง อย่างงามเลยครับนี่ นี่ดอกงาม เห็ดเผิงอีหยังบุนี่ ดอกสองดอก นี่ครับ เห็ดเผิงอย่างน้อ เห็ดเผิงเขาครับ จักแม่นบ่แม่นดอก ได้ยินเซียนเห็ดเขาเว้า เว้านำเขาเบิ่ง หาอีกก่อนครับ นี่ครับดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดเผิงขานกยุ่งครับดอกบักใหญ่เลย นี่ครับ จ๊ะเอ๋ นี่ บาน นี่ครับ
เราเฮ็ดเมาหลายคน
มีเห็นเมานำนะ ยังว่าคนบ่ฮู้
นี่เด้
บ่ ยังว่าเอาไปให้เซียนเห็ดเบิ่งว่านะวะ
หลายรอบเลยเอาใหม่ก็สั่น
<laughs>
ใช่ไหม เอากับทำไปด้วย
อืม เคลียร์เบิ่งนำครับ เออมีอยู่ใต้ใบไม้
หาลูกมัน
นี่ครับ โอ้ เริ่มมานแล้วเริ่มมานแล้วคืออยู่
เอ้ย
นี่ครับนี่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 
เอ้ย
นี่นี่ใช่ไหมนี่นี่
ไม่
นี่เห็นแล้ว มันเบิ่งยากมันใบคือมันคือใบไม้ สองดอก
สองดอก
อืม ดอกงามเนาะ อืม โอ้งามขนาดเลยอืม
มาในกูบ้าง งามบ่ในกู
ไอ้กูงามแล้วไอ้กูคืออยู่ ไปหาต่อ
เห็นเห็นเลยได้แล้วล่ะ
อ๋อ เห็ดหยังดอกแดงๆ เห็ดอีหยัง เก็บไป ไปเสี้ยนเห็ดเบิ่ง โอ้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดเผิ่งขานกยูงครับ เว้าแรงบ่ได้ ย้านเขามาญาดครับ ครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ยงามเด้อ มีแต่งามครับนี่นี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ นี่ เออคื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 อ ที่ได้ ต้ม เอาไปฝากลูกอยู่กรุงเทพอยู่ครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งอีกก่อนครับเพื่อเห็น โอ้เห็นแล้วครับพี่น้องนี่นี่นี่ สองดอกครับสองดอกสามดอกตัวนี้ นี่ครับเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง โอ้ นี่ครับ นี่นี่พี่น้อง นี่ครับ คือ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  นี่ครับ จุ่มหน่อยครับเอาคือกันละ หน่อยก็ได้ เจโน่ นี่ครับ ปล่อยแล้วครับ นี่ดอกจุ่มครับ กำลังขึ้นเลย กำลังออกกำลังออก โอ้นี่ครับเห็นแล้วครับเห็นครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้กำลังเกิด งามงาม นี่ครับ ไอ้ไม้เทใส่กูกันนี่
กำลังเสร็จ
กำลังงาม
อืม เทแล้ว
ไปหาต่ออีกเนาะ
อืม
ไกลเติบแล้วส่วนสิหอนรถ อืม นี่ครับพี่น้องผมได้เห็ด เห็ดหลายอย่างอยู่ครับ
เกือบเต็มผูกเลย
เกือบเต็มคู่เลยนี่
สารพัด
เห็ดนกยูง เห็ดละโงก
เห็ดละโงกบ่หลาย
เห็ดละโงกสิบกว่าดอกนี่แหละครับ
ต้องน้ำไปเพิ่นหน่อย
คลิปนี้ก็สิจบซ้ำนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe แพทย์มาหน้านี่ครับกดกระดิ่งนะเด้อครับเออ ครับสวัสดีครับ